อยู่กับเกม ASNIA Trigger นะครับผม เรามา ฟาร์มกันดีกว่า คลิปนี้สั้นๆนะครับ อาจจะไม่ได้พูดเสียงดังอะไรมาก ก็ ไปดูกันเลยดีกว่า Let's go
出港ですか？準備はとっくに終わっていますよ。
เสียงเกมดับเสียงเกมเบาไปหรือเปล่าท่านผู้ชม งั้นก็ปรับให้ละ ไป อันนี้ของ auto นะครับ กด auto ไว้
赤線断慶山迅速。
これで終わりですわ。
迅速。
はあ、
一人も逃すな。
こうして勝ち続けていく
เราไป stage ต่อไปกันเลย
敗北という。
มันเป็นดัน PVP หรือ PVE หรือเปล่าก็ไม่รู้
どこを見ている？
ダイレクトサポート。アイレンフェルスの剣の技を。
迅速。隙あり。全艦隊砲撃開始。
安心や。ちょっと失礼します。
一人も逃すな。
これはさすがに予想外でしょう。
このフレイヤ様を倒すために戦艦10隻くらいは必要。
ลุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆ ผมอาจจะไม่พูดเยอะนะครับผม เนื่องจากว่าเจ็บคอมากๆ ตอนนี้
おどきなさい。アイレンフェルスの剣の技をお見せいたしましょう。
迅速。
私が相手になりますわ。
一人も逃すな。今度こそ全艦隊砲撃開始。
安心して戦ってください。
มา เราไป stage กันต่อไปกันเถอะ
ウサギを相手する時も全力を尽くすことが。
stage มันเป็นเหมือนดัน10ดัน1ดันกี่ชั้นก็ไม่รู้ แต่มันไม่ใช่ดันอะมันเป็น PVP หรือ PE วะ PVE ก็ไม่รู้ เพราะไม่เคยหาข้อมูลเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เลย
どこを見ている。はっ。
ダイレクトサポート。やあ、
高速。
アイレンフェルスの剣の技を
ว้าว
お見せいたしましょ
迅速。
う。ええ
เป็นตัวที่พึ่งได้จริงๆเลย
全艦隊。
สมแล้วที่ผมเปิดยัน LR5
当然の結果です。
ไม่เสียดายเพชรที่เปิดไปเลย ตัวชื่อตัวมันชื่ออะไรนะ ตัวน้องชื่อ น้องแกชื่ออะไรนะ เลเชล ใช่ เปิดเลเชล AP5 คุ้มมากเลย เป็นตัวเดียวที่รู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าคุ้มมาก แต่ที่ผมแบบเปิดแล้วรู้สึกว่าคุ้มไม่ต่างกัน ก็จะเป็นเฟรย่านะ
これで
เฟรย่าที่เป็นตัวยิงแนวหลังในการเคลียร์ดัน
終わりです
ตัวแบกหลายๆสถานการณ์อะไรที่แบบจำเป็นมากๆ
高速。
おとなしくしててくださいね。
全艦隊砲撃開始。
นี่แหละ
これはさすがに予想外でしょう。
高速。
広範囲ダメージコントロール開始します。
ถ้ามีตัวยิงแบบยิงเดี่ยวนี่ผมรู้สึกว่ามันใช้ได้ไม่คุ้ม
こうして勝ち続けていくと
มันไม่เต็มประสิทธิภาพในการโจมตีหมู่
敗北というか。
เลยเอาเฟย่ามาลงในเขาเรียกนะ ดันอีเวนต์นี้ ว่ามีมืด2ตัว มืดหนึ่งก็ดึงเฟย่าได้ อีกมืดหนึ่งลดพลังโจมตี 70% ใส่ monster เดียว ใส่
今度こそ。
ตัวเดียว
現実になーれ。
ถามว่ากลัวไหม ไม่อะ
ダウン計算。
มันไม่ได้มีตัวยิง
リアクター起動。
やあ。
迅速。
มันเดินล้วงได้
赤線。
ちょっと失礼。
高速。
えい。
มีตัวยิงนี่หว่า เห็นอยู่
アイレンフェルスの剣の技を。
ตัวยิงเป็นแดงสินะ
一人も逃すな。
広範囲だ。えい。
ว้าว
戦闘終了だ。
ที่บ้านอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ไม่นิดแหละ เยอะเลย <laughs> ไม่นิดแหละ เยอะ <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะว่าวันนี้วันเกิดคนคนหนึ่ง แต่ก็ปล่อยเถอะครับ ปล่อย ผมกินอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งอัดคลิปเนี่ยแหละ <laughs>
ファイヤー。
โอ้มา
どこを見ている。
ダイレクトサポート開始。
อาริกาโต
アイレンフェルスの剣の
หลานเอาเค้กมาให้
迅速。
ดูไปนั่งกินเค้กไป
次のお相手は誰かしら。
กินเค้ก
全艦隊砲撃開始。ファイ
อร่อย
おどきなさい。
แต่ดูเกมก่อน
これはさすがに予想外。
一人も逃すな。
安心して戦ってください。
まさかこの程度か。いや、何でもない。
จ้านั่นเต็มหมดเลย <laughs> อย่างชอบเลย
今度こそ赤線。
ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่เล่นอะไรแบบนั้นเพราะว่าผมไม่มีแผนมาเปิด ไอ้ตู้มืดนะ
これで
เพราะว่าเราเปิดเราเคลียร์ไปแล้วแค่เอาตัวเดียวพอ เพราะว่า สปอยตรงนี้แล้วกันนะครับว่า
私が相手になります。
ตู้ไม่ว่าจะตู้แสงตู้มืดอะ เปิดแล้วไม่คุ้มครับ
一人も逃すな。
เพราะมันตัวมันได้ยากมาก เทียบกับอัตราการออก
今さら気づいても遅いんです。
เขียวน้ำเงินแดง
正々堂々と。
เขียวน้ำเงินแดงออกง่ายสุดครับพวก
後半だね。これで終わりですわ。
เนี้ย ให้เทียบกันแล้ว เราอย่าไปหวังกับแสงมืดไอ้แสงกับมืดแต่มัน
おどきなさい。
ได้ยากมากมากครับเกมนี้
私が相手になりますわ。
ผมเข็ดจากครั้งก่อนที่ผมเปิด
全艦隊砲撃開始。
ตัว ธนูแสง ใช่ ธนูธาตุแสง
高速。
เข็ดเลย
アイレンフェルスの剣の技を
แรกๆก็ดีใจว่าเรทมันจะแบบ 1.6% ไง
お見せいたしましょう。
แต่พอไปดูหน้าตู้จริงๆอะ
戦闘終了だ。
0.4 โอ้ เครียดเลยตอนนั้น กว่าจะได้แบบขึ้น LR ก็ กินน้ำตาแบบ เพชรตั้ง 400,000 อะ เหนื่อยอะพี่ <laughs> เหนื่อยเลยครับพี่น้อง เลยเข็ดละ ฟาร์มยาวๆ แล้วก็ฟาร์มเพชรไปเปิดตู้ แสงมืด ตู้แสงซับแสงตัวหน้าเกม ตัวโปรโมทเกมอะครับ
どこを見ている。
เอาละครับเอาง่ายครับตัวที่ว่ารูปโปรไฟล์ที่แอดมินเพจเกมนี้เขาใช้อยู่ครับ
持ちこたえられないだろ。
ตัวนั้นแหละครับ ผมรอตัวนั้นอยู่ มันเป็นซับแสงที่
現実にな
ซับแกร่งมากเลยครับ เลยจะ จ้องจะเปิดอยู่
これで終わりですわ。
ถ้าตู้ไหนข้ามได้ผมข้ามครับ แต่ถ้าตู้ไหนข้ามไม่ได้ก็
迅速。
เป็นตัวสำคัญผมเปิด
今さら安心して戦っ。
全艦隊砲撃開始。
แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยข้ามหรอกไม่ค่อยข้ามหรอกครับส่วนมากจะแบบ
おとなしくしててくださいね。
เปิดเอา SSR พอไม่เอาแบบ อัพแรง ถ้าอัพแรงผมต้องมองว่าตัวนั้นตัวสำคัญจริง สำคัญที่แบบว่า ถ้าใช้ในดันเจียนได้ดี ใช้ลง PVP ได้ดี เคลียร์บอสได้ดี เคลียร์มอนได้ดี อะไรประมาณเนี้ย โจมตีบอสโลกได้ดี อะไรเงี้ย ผมเอาเลย อย่างเฟย่าเนี่ยผมเอามาเน้นแบบเคลียร์มอน ใช่เคลียร์มอน แล้วก็คอยตอดมอสไป คอยตอดบอสไป อะไรพวกนี้ไป
赤線。
แต่ก็นะ ตัวของเฟย่านั้นไม่เหมาะกับด่านไอ้แบบนี้ แต่ที่ผมเอามาเนี่ยเพราะว่าต้องการ damage AOE สายนึก
おとなしく。
ช็อตเปล่าครับตอนนี้เพราะว่ามือผมไม่โดนพวกสายไมค์
全艦隊砲撃開始。
สายหูฟัง
今さら気づいても遅いんで。
ถ้าโดนก็ขออภัยด้วยนะครับ
機関もなかなかやるな。
แล้วก็นะครับ
私の
ตอนนี้เราจบไปแล้วนะครับผม เนี่ย ด้านนี้เราได้เท่าไหร่ ก็รางวัลที่ได้รับ 50 50 50 80 280 280 280 480 580 เมตรเหรอ คุ้มอยู่นะ พอบวกกับตี ลง arena กลุ่ม arena เอ้ย arena กลุ่ม3ทีมกับ arena กลุ่มเดียว ก็ได้เพชรไม่ต่ำกว่า 5,000 กว่า ก็พอใช้ได้อยู่นะ ถ้าเราฟาร์มไปเรื่อยๆ แต่ถ้าได้ที่1มันก็จะได้เยอะกว่านี้ ดันนี้ก็ได้ ดันนี้ก็ได้เพชรนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ลง เพราะว่าเหนื่อยครับผม แล้วก็นะครับท่านผู้ชม หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ หากคุณชอบคลิปผมจริงๆนะครับผม
ているの。
แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สามารถคอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าจะติเตือนผมเรื่องอะไรก็
今はそんなに忙しくないし、
หรือให้ข้อมูลอะไรก็
休めるちゃんと休め。
คอมเมนต์ได้เลยเหมือนกัน ผมอ่านทุกคนนะครับ แต่คือใครสแปม เกี่ยวกับเว็บพนันอะไรพวกนี้ มึงบินแน่นอน จ้า มาแต่ดิ <laughs> เสียงหายหรือเปล่า เอาใหม่แล้วกัน จ้า
今日も疲れた。霊峰に癒してもらう。
มาตานี่ เฟย่าสวยมากเลย <laughs> หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับผม บาย